วัสดีครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่ม Cry Baby ในเวอร์ชัน เวอร์ชัน แบบ แบบ เหมือนเป็นซูเปอร์ฮีโร่มั้ง ขอเก็บกล่องนี้ก่อนได้ไหม
ได้
คลิกตรงไหนอ๋อนี่ อุ้ย
อุ้ย
โอ้กล่องขาว มันมีเวอร์ชันกล่องขาวและกล่องดำนะผมซื้อกล่องขาวมาเพราะกล่องขาวมันถูกกว่า
ยังไง
น่ารัก
จริงเหรอ่ะ เฮ้ย
ยัง
เบาๆ <laughs> เดี๋ยวมันก็ตายอ่ะ Cry Baby เหรอ
ใช่ Cry Baby
โอเคไหมรอบเนี้ย
มัน มัน ก็โอเคอยู่มัน
รอบนี้ ไม่เศร้าใช่ไหมครับ
ไม่ค่อยนะบอกเลยอันนี้ใช่ไหม มันเป็นแบบ มันมีกล่องขาวและกล่องดำผมซื้อกล่องขาวมาเพราะมันถูกกว่านะกล่องขาวมันประมาณสักหลักร้อยมั้งกล่องดำมันเป็นหลักพันเลยอะ
เหรอ โอ
เพราะเพราะตัวมันจะน่ารักกว่าพิเศษกว่าด้วย
้ อืม
มันมีตัวละครที่เป็นตัวละครต่างๆ แบบแบบ
ไม่ยังไงอ่ะตัวละครอ่ะ
แบบ แบบเอกลักษณ์แบบมีพ็อปด้วยแบบ เรียงอารมณ์แล้วก็เสียงเป็นตัวละครนู่นตัวละครนี่เลยนะแบบซูเปอร์ฮีโร่
อืม อืม
แบบมาเวลดีซีอะไรแบบเนี้ย
อืม
แต่ว่าอันเนี้ยถ้ากล่องขาวอ่ะมันเป็นเวอร์ชันซูเปอร์ฮีโร่อย่างเดียวแต่ถ้า
อืม
กล่องใช่ไหม แต่ถ้ากล่องสีฟ้ามันจะเป็นแบบ Cry Baby ปกติเลย
อืม
Cry Baby ปกติก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมไปเอาให้ดูนะ นี่ Cry Baby ปกติเขาก็จะเป็นแบบนี้
อ่า
ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่แต่นี้จะเป็นเวอร์ชั่นแบบเหมือนซูเปอร์ฮีโร่
เอ้ย ตัวเหมือนกันไหมอ่ะ สีชมพู
ไม่
ไม่เหรอ
เนี่ยเนี้ยเป็นหูกระต่ายนี่เป็นโบเนี่ยดู
อ่า โอ้โหอันนี้ก็ สีชมพูหวานแหววเลย